สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินข้าวกับน้ำตกหมูนะ เป็นตรงสันคอ อันนี้ตรงสันคอ กินกับผักแป้นอะ ที่เขาทำกุ้ยช่ายอะ ราดิช ผักกาด กินด้วยกัน ข้าว ผักแป้นสดๆ อร่อย อากาศร้อนนะวันนี้ ผักกุ้ยช่าย ที่เขาใส่ผงอะไรนะ ขนมครก วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ มากินด้วยกัน อากาศร้อน เยอรมันต้องเปิดพัดลม ไม่ได้กินข้างนอก กินข้างนอกแล้วแมงวันมันเยอะ กินในบ้านไม่มีแมงวัน มันแตก เหมือนหัวไชเท้า โอเค คลิปนี้เราจะมากินกุ้ยช่าย ผักกุ้ยช่ายที่เยอรมันค่ะ ให้ดูนี่ กับลาบนะ อร่อย